สวัสดีครับพี่น้องเล่นว่าวครับ ส่งคลิปนะครับ คลิปนี้ผมให้พี่น้องชาวว่าวชมโครงตัว4 เมตร 5นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับโครงตรงนี้ ที่เวียดนามเขาทำตัว6 เมตรนะครับ ตัวนี้4 เมตรครับผม ตัวนี้ก็4 เมตรเหมือนกัน นี่ครับ4 เมตร 5 4.5 เมตรนะครับ ตัวนี้ 4.5 เมตรเหมือนกัน ตัวนี้ก็4 เมตรนะครับ ตัวนี้ผมมีลูกค้าจองไปหมดแล้ว ตอนนี้มีแค่ตัว4 เมตร ตัวเดียวนะครับ หลังจากนี้ก็ประมาณสิ้นปีนะครับ เดี๋ยวว่าวจะมาต่อนะครับ ประมาณวันเดือนที่ 11 12 นะครับ พี่น้องคนไหนสนใจว่าวเวียดนามก็สอบถามได้นะครับ ว่าวจุนาตอนนี้ผมก็ยังมีอยู่นะครับ ช่วงนี้ว่าวจุนาก็ราคาดีๆอยู่นะครับ พี่น้องสนใจก็สอบถามได้นะครับ อันนี้ โครงตัว2 เมตรนะครับผม โอเคนี้38ชุดเบา เวียดนามแล้วก็เบาจุนาถอดประกอบได้ทำมาจากคาร์บอนนะครับ นี่ครับ เพิ่งถึงประเทศอันนี้คุยนะครับ แล้วก็พี่น้องเล่นเบ้าคนไหนสนใจเบ้าจุนาถอดประกอบได้ก็ สอบถามได้นะครับ ทาง Messenger ทาง LINE หรือทางเบอร์โทรก็ได้ครับ 0836263333 นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวตอนผมประกอบเป้าจุนาเดี๋ยวผมถ่ายคลิปให้นะครับ โอเคนะครับ4 เมตรกับ4 เมตร 5ครับโครงมันไม่เหมือนกันครับ อันนี้สำหรับ โครงตัว4 เมตร 5นะครับ ไม่เหมือนตัว4 เมตรนะครับ นี่ครับส่วนตรงนี้มันใหญ่นะครับมันใหญ่กว่าตัว4 เมตร เยอะนะครับเพราะว่ามันต้องการให้เล่นมันลมแรงนะครับ นี่ครับ แล้วก็ส่วนอันนี้ก็คือ4 เมตรนะครับโครง4 เมตรนะครับ ส่วนตรงนี้ก็3 เมตรนะครับ3 เมตรมันจะเล็กกว่านะครับ นี่ครับ แล้วก็ส่วนนี้2 เมตร 5นี่ครับ โครงอย่างเดียวก็มีนะครับอันนี้สำหรับอันนี้โครงอย่างเดียวครับ นี่ครับ แล้วอันนี้สำหรับเสื้ออย่างเดียวครับเสื้ออย่างเดียวผมก็ขายนะครับโครงอย่างเดียวก็ขายนะครับ หรือเอาแบบทั้งชุดก็ได้นะครับ เดี๋ยวพี่น้องสนใจแบบไหนก็สอบถามได้นะครับทาง ID Line ก็ได้ครับเบอร์โทร 0836263333 นะครับ โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้ผมประกอบแล้วก็เดี๋ยวผมให้พี่น้องเล่นเบ้าชมเบ้า4 เมตร4 เมตร 5แล้วก็ตัว2 เมตร 5เป็นยังไงนะครับโอเคนะครับขอบคุณครับ